สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมบอล PROUD ทู พรี HOME นะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับกับโครงการที่เราจะพามาดูกันวันนี้ก็คือหมู่บ้านชวนชื่นการ์เด้นวิวนั่นเองนะครับหมู่บ้านชวนชื่นการ์เด้นวิวเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพปทุมธานีนะครับสามารถทะลุตัดเข้ากับถนนราชพฤกษ์ได้นะครับแล้วก็สามารถวิ่งวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองได้นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไทยวัสดุนะครับ โลเคชั่นเนี่ย Facility ประกอบไปด้วยโลตัสปทุมนะครับแล้วก็มีโรงเรียนนะครับกาญจนาภิเษกสมโภชนะครับแล้วก็ยังมีโรงพยาบาลปทุมธานีที่อยู่ในละแวกนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามกันมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเข้าไปชมตัวบ้านเนี่ยเรามารู้รายละเอียดของตัวบ้านกันก่อนดีกว่านะครับว่าบ้านหลังนี้ขนาดเท่าไหร่ไทอะไรนะครับจริงๆไม่มีไทหรอกเนื่องจากเป็นหมู่บ้านเก่าเนาะแต่บ้านหลังนี้เนี่ยขนาดทั้งหมด เก้าสิบสอง ตารางวานะครับมีทั้งหมด ห้า ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำแล้วก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอนอยู่ชั้นบนนะครับแล้วก็ สอง ห้องนอนอยู่ชั้นล่าง ห้องน้ำเนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นบน หนึ่ง ห้องแล้วก็ชั้นล่าง หนึ่ง ห้อง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นไงนะครับตามมาเลย ด้านหน้าบ้านของเราเนี่ยก็จะเป็นประตูไม้สองบานใหญ่นะครับเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย พึ่ง สเปซใหญ่มากนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยอ พอเข้ามาเราจะเจอกับห้องโถงใหญ่เลยจริงๆแล้วผมมองอย่างนี้นะผมจินตนาการไว้ว่าถ้าเกิดว่าด้านหน้าเนี่ย มันสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้วางโซฟาแล้วก็วางทีวีไว้ส่วนห้องที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยจริงๆมันสามารถทำเป็นห้องทำงานได้อาจจะกั้น partition หน่อยนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะใช้เป็นห้องทานข้าวก็ได้บ้านหลังนี้เขามีฟังก์ชันห้องห้องทานข้าวให้อยู่แล้วนะครับถัดมาจาก ตรงโซนห้องโถงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัว ห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยเขาก็มีแบ่ง partition ให้นะครับมีเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็โซน bathroom แยกกันไว้นะครับโซนสุขภัณฑ์เนาะ ถัดเข้ามาถัดเข้ามา นี่ห้องนี้แหละที่ผมเรียกว่าห้องทานข้าวนะครับตรงโซนทานข้าวเนี่ยจะอยู่ติดกับโซนห้องครัว นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมโซนห้องครัวเนี่ยก็คือจะให้ space มาใหญ่มากมีเป็นอ่ามีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ island เออใช่เรียกว่า island เนี่ยเอาไว้สำหรับ prep อาหารได้นะครับ แล้วก็ติดติดกันกับห้องทานข้าวก็จะมีฟังก์ชันของห้องผู้สูงอายุ ห้องนี้ก็คือเป็นห้องแรกเนาะที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ห้องผู้สูงอายุเนี่ยจะมีอีกห้องนึงจะอยู่ตรงใต้บันไดเดี๋ยวเราตามมาครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนบันไดเนาะตรงนี้ก็จะเป็นห้องผู้สูงอายุแต่ห้องนี้ผมอาจจะไม่ให้ดูเนาะเพราะว่าเจ้าของใช้เก็บของไว้นะครับแต่เราขึ้นไปดูชั้นสองเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรมาเลย ชั้นสองของเราเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องแล้วก็ห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องเอ้ยไม่ใช่ห้องนอนเล็กอีกสองห้องนะครับ ห้องนอนเล็กมีแอร์ให้ทั้งสองห้องเลยแต่ว่า master bedroom ไม่มีแอร์ให้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูห้องแรกกันเลยดีกว่าเป็นอย่างไรอันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กห้องนอนแรก เนาะ ห้องนอนเล็กนี้ก็สามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้นะครับแล้วก็อาจจะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้นิดนึงเนาะถ้าเป็นผมผมอาจจะวางเป็นเหมือนแบบ อาจจะไม่ได้วางเตียงเนาะเป็นที่นอนวางไปเลยแล้วก็ใส่เป็นแต่งสไตล์ loft หน่อยผมว่าอาจจะเข้าอยู่ หลังนี้อาจจะมีเรื่องพื้นนิดนึงเนาะถ้าคนที่ชอบสไตล์ modern อาจจะเปลี่ยนพื้นหน่อยเป็นตัวลามิเนตก็ได้นะครับทำให้พื้นมันดู modern ขึ้น อ่ะส่วนอีกห้องนึงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเนาะเพราะว่าของรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยดีกว่านะ จึ๊บจึ๊บ อันนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่เขาจะมีเตียงแถมมาให้ตัวนี้จะเป็นเตียงไม้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแต่ตู้เสื้อผ้าตัวนี้ผมคิดว่าเจ้าของน่าจะเอากลับ นะครับแล้วก็ตู้กระจกด้วย อ่าทีนี้เนี่ยห้องนอนเนี้ย มันสามารถเปิดประตูเข้ากับเข้าไปหาห้องน้ำได้นะห้องน้ำจะเป็น two way สามารถเดินเข้าได้สองช่องทางนะครับเดี๋ยวเราลงไปสรุปกันข้างล่างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมา ความรู้สึกของบอลนะครับที่ได้เข้ามาในตัวบ้านหลังนี้เนาะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบ้านเนี่ยหันด้านทิศเหนือเนาะลมเนี่ย ลมฤดูหนาวมันเข้านะครับรู้สึกว่าบ้านเย็นมากนะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยให้ความรู้สึกที่โปร่งมากนะครับด้วยด้วยเนื่องที่ว่าพื้นที่ใช้สอยเขาอาจจะเยอะเนาะเขาให้มาถึงห้าห้องนอนนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันผู้สูงอายุเนี่ยถึงสองห้องเลยนะแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยให้มาได้แค่สองห้องนะมันคือชั้นบนหนึ่งห้องกับชั้นล่างหนึ่งห้องตัวที่จอดรถเนื่องจากตัวบ้านเนี่ยมันเก้าสิบสองตารางวานะครับมันทำให้มีพื้นที่ตัวหน้าบ้านเนี่ยเหลือเยอะมากจริงๆเนี่ยผมสามารถจอดรถได้ถึงสี่คันเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช่ผมมองว่าจอดจอดได้ถึงสี่คันถ้าถ้าเราจัดพื้นที่จัดสรรดีๆแล้วก็ตัวบ้านเหลือพื้นที่เอาไว้เป็น ตัวเขาเทปูนด้านหน้าไว้แหละไม่ได้ลงสวนไว้เพราะฉะนั้นจะหมดปัญหาเรื่องพวกงูแมงป่องตะขาบอะไรพวกนี้แน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเข้ามาเข้ามาชมบ้านหลังนี้เนาะหรือว่าดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าเอ้ยบอลยังพาไปดูไม่ครบทุกห้องอยากเข้ามาสัมผัสเองก็สามารถติดต่อบอลได้ description นี้เลย เดี๋ยวบอลจะเด้งขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่อยากฝากบอลนะครับขายบ้านหรือว่าให้บอลเข้ามาทำรีวิวแบบนี้ก็สามารถติดต่อบอลได้ที่ description นี้เหมือนกันเอาล่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวบอลขอตัวลาไปก่อนกับเรื่องบ้านๆที่เราภูมิใจนำเสนอสวัสดีครับ